727 บรรดาสัญโยชน์10นั้น อิสสาสัญโญชน์เป็นไฉน การริษยา กิริยาที่ริษยา ความริษยา การกีดกัน กิริยาที่กีดกัน ความกีดกันในลาภสักการะ การเคารพ การนับถือ การไหว้ การบูชาของคนอื่นอันใด นี้เรียกว่า อิสสาสัญโยชน์ 728 บรรดาสัญโยชน์10นั้น มัจฉริยสัญโญชน์เป็นไฉน ความตระหนี่ห้าคือ ตระหนี่อาวาส ตระหนี่ตระกูล ตระหนี่ลาภ ตระหนี่วรรณะ ตระหนี่ธรรม การตระหนี่ กิริยาที่ตระหนี่ ความตระหนี่ ความหวงแหน ความเหนียวแน่น ความไม่เอื้อเฟื้อ ความไม่เผื่อแผ่แห่งจิต มีลักษณะเช่นว่านี้อันใด นี้เรียกว่า มัจฉริยสัญโยชน์